นี่คือลูกเด้ง100ลูกที่เกาะกันเป็นก้อน ถ้าผมโยนลงมาจากที่สูงมันจะเด้ง100เท่าไหม แต่ก่อนหน้าที่ผมจะสวย เอ้ยไม่ใช่ ก่อนที่ลูกเด้งลูกเล็กๆจะเป็นลูกเด้งยักษ์ มันก็ต้องใช้ความกาวกันหน่อยนะ เขาว่ากันว่าก้าวแรกนั้นยากเสมอ เอาลูกเด้ง2ลูกมาติดกัน เป่ากว่าจะแห้งก็5นาทีแล้ว โยนลงโต๊ะจะเด้ง2เท่าไหมอ้าวแยกเป็น2ลูก เป็น5นาทีแรกที่ศูนย์เปล่า 5นาทีต่อมาผมต่อใหม่ได้3ลูกครับ คราวนี้ไม่โยนและไปต่อ พอเริ่มชำนาญก็ไวขึ้นครับ15นาทีต่อกันได้10ลูก และนี่คือสภาพ25นาทีผ่านไปต่อได้20ลูก จุดเกาะมากขึ้นมันก็เกาะกันแน่นขึ้น40นาทีผ่านไปได้30ลูก และนี่คือ40ลูกใน50นาที กาวเริ่มติดมือและรำคาญมาก1ชั่วโมงผ่านไปครึ่งทางครับ50ลูก และนี่คือ70ลูกครับ สวยปะผมว่าสวยนะ ลงรักตัวเองอะคลิปนี้คงไม่จบอะใครอยากดูต่อให้ทำปากจู แบ90ลูกแล้ว เกือบ2ชั่วโมงอะลูกเหลี่ยมหนึ่งเดียวนี้คือลูกที่100ใช้เวลาไป2ชั่วโมงกับ5นาที มันไม่ค่อยจะกลมเลยแฮะ โอเคเบิกตัวบันไดช่าง ผมจะขึ้นไปสูงๆแล้วโยนลงมา ทุกคนว่ามันจะเด้งหรือมันจะแตกครับ รอดูคลิปหน้ารายการเดี๋ยว slow motion ให้เลย ในที่สุดลูกดองเอ้ยลูกเด้ง EP 2ก็มาแล้ว หลังจากที่ดองคลิปไว้นานเพราะว่าอยากให้กาวมันแห้งไง วางไว้เฉยไปดูมันก็หยุ่นๆเหมือนเยลลี่เลยอะออกมาสวยเอ้ยออกมาเตะบอลข้างบ้านดีกว่า ตรงนี้มีสนามหญ้านิดนึง ผมรู้สึกว่าแค่วางลงไปบนพื้นหญ้ามันก็จะแตกแล้วอะ เฮ้ยยกที่1รอดตายไม่แตกผมจะเตะให้ถึงกล้องเลยพื้นหญ้ามันอาจจะนิ่มก็ได้อะเลยทำให้ลูกเด้งไม่แตกออกจากกันไหนลองมาเตะที่พื้นบ้านดิ
มันคืออะไรมันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรห้อง
ดูเหมือนหมาของผมมันจะสนใจนะครับที่รู้ๆคือเตะที่พื้นไม่แตกถึงคราวทิ้งจากที่สูงบนบันไดช่างเย้ยวผมจะสโลว์ให้เห็นกันจะๆลูกเด้งที่แข็งแกร่งพอตัวของเราเมื่อเกาะกันเป็นก้อน100ลูกมันจะเด้ง100เท่าไหมตุ๊ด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 โอ้มันลงมาแล้วมันลงมาค่อยๆลงมาผ่านรองเท้ามาแล้วปึ๊ดโอ้โห ไม่เหลือระเบิดระเบ้อแล้วดูหน้าดิช็อกมาก <laughs> ไม่สวยแล้ว <laughs> นี่คือไข่ไก่100ฟองที่เกาะกันเป็นก้อน เอ๊ะมันคุ้นๆนะ
มันคลิปลูกเด้งเลยค่ะแตกแน่พี่นิดก๊อปคลิปตัวเอง
ของฝากนักกอล์ฟไม่ได้กอล์ฟเขาเรียกว่าหยิบความผิดพลาดในอดีตมาแก้ไขรอบนี้มันจะไม่แตกแล้ว
ผมมีไข่เยอะมาก
ก่อนอื่นเรามาใช้วิธีเดิมมันก่อนกาวตาช้างเอาไข่2ฟองมาติดกันแล้วโยน แตกเหมือนเดิมครึ่งชั่วโมงผ่านไปติดกาวใหม่แบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนจุดเกาะมากกว่าเดิมแล้ว1ชั่วโมงผ่านไปติดได้50ฟองไม่ต้องทนรอคลิป EP 2ผลคือแตกและนี่เองคือจุดเปลี่ยนของการทำบอลไข่ยักษ์ในครั้งนี้เบิกตัวเทปกาวเหนียวแน่นหนึบและนี่คือสิ่งที่ได้บอลไข่ยักษ์พันเทปดูความแข็งแกร่งโยนเตี้ยๆบนโต๊ะก่อนแล้วกัน โอเคโอเครู้แล้วว่าแข็งแกร่งพอตัวถ้างั้นเพิ่มขนาดของมันต่อให้ใหญ่กว่านี้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ2ชั่วโมงบอลไข่ยักษ์พันเทป อุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเวลาไม่พอคลิปหน้าเราจะไปทดสอบความแข็งแกร่งของบอลไข่ยักษ์ในงานคอสกันใครทำแตกรายการเราจะแจก$100,000ไม่ใช่แล้ว
เตะไข่กันไหมครับ
ชวนผู้หญิงเตะไข่ตรงๆตั้งแต่ต้นคลิป จิกิลิวิ่ง
เอาไข่
ไปด้วย
เจอแก๊งครับเจอแก๊ง
แก๊งนักบอลตัวสูงนี่เขาบอกว่าจะช่วยผมเตะไข่เขาดูแข็งแรงกันมากอะ อ้าวทำไมมันไม่พร้อมกันเลย เอาไม่เอาไม่ผสานพลังสี่นักเตะ สุดยอดศูนย์หน้าของโลกทำไมมันเบาจัง แต่อาจารย์โกโจก็ช่วยเซฟลูกนี้ไว้ได้อย่างหวุดหวิด แล้วผมก็เริ่มสงสัยความแข็งแกร่งของบอลไข่ไก่นี่ ลงบันไดเลื่อนมันจะแตกไหม ไม่สะทกสะท้านเลย แต่คนนี้หน้าคุ้นๆนะ ใช่สไปเดอร์เกิร์ลไหม <laughs> หาเหยื่อที่มาเตะบอลต่อไป ก็มีแต่คนพูดถึงตอนผมใส่ชุดสไปเดอร์แมนหญิง ไม่ใช่ผมคือจิงงี้นิดนักบอลคุณหนูต่างหากเจอเด็กที่ดูท่าทางแข็งแกร่งแล้ว
อันนี้เตะบอลไหม
อาเนีย vs บอลไข่ไก่ มีเปลี่ยนหน้าด้วยนะ แข็งแกร่งมากมันไม่แตก
ถ่ายแล้วนะเนี่ย
แล้วผมก็ไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเตะบอลให้แตกในครั้งนี้ ดูภาพช้าครับเห็นอะไรไหมครับไข่มันแตกออกมา2-3ฟองแล้ว
มีหรือที่เทพไวกิ้งจะน้อยหน้าเทพของไทย เจอพลังสายฟ้าของข้าหน่อยไปเลย
ไม่แตกครับจบทอแพ้